โอเคครับ มาดูฟอร์มการซ้อมของยูกิโยชะลงนวมกับไทฟุนออสแคนนะครับ โดยตัวของไทฟุนออสแคนเคยเป็นอดีตนักชกของ ONE Championship นะครับ ตอนนี้เจ้าตัวหันไปต่อยในรายการ Glory ครับ โดยไฟต์ล่าสุดใน ONE Championship คือการแพ้ให้กับซูเปอร์บอลนะครับ เตะก้านคอน็อก โดยการลงนวมไฟต์นี้เป็นการช่วยในตัวของยูกิโยชะนะครับ ที่เดินทางไปเก็บตัวที่ทีมเทอร์ไบนะครับ ที่เนเธอร์แลนด์ โดยแกบอกว่าอยากลงนวมสัก สองร้อย ยกนะครับ ซึ่งถ้าดูจากคลิปนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าสไตล์ของยูกิโยชะ จะเป็นการยกการ์ดสูงปิดนวมแน่นเดินเข้าไปเตะขานะครับ มีสลับแล้วเกี่ยวขาบ้างแต่โดยรวมยูกิจะเป็นมวยสไตล์เดียวครับ เดินปิดการ์ดแน่นเตะขาเจาะยางคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นช่องปุ๊บก็จะมีจังหวะการออกหมัดบ้างครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นครับยูกิเป็นมวยที่มีธาตุทรหดสูงครับ โดนแล้วทนได้ไม่ค่อยยุบและไม่หลวมครับยูกิค่อยๆบดเตะขาไปเรื่อยๆครับ และยูกิเป็นมวยที่ต่อยกับมวยฝีมือได้เก่งด้วยครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากไฟท์ที่ยูกิเจอกับมวยที่ยืนจ้องหรือว่าแลกฝีมือนะครับยูกิไม่ค่อยแพ้สักเท่าไหร่